คนละเป็กวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีกับแขกรับเชิญเพื่อนสุดซี้ของพี่เป็กพี่เพชรพเนียงเวทผู้กุมความลับสูตรสำเร็จของมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันดับหนึ่งของเมืองไทยเรื่องราวความสนุกสุดเซอร์ไพรส์ยังมีอีกเพียบที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสำเร็จนี้
เงียบกริบเลย
อี พี นี้ไปติดตามกันต่อพร้อมๆกันครับ
มึงมึงขายเดือนทั่วโลกเนี่ย
โรงงานผลิตวันละประมาณ เจ็ดถึงแปดล้าน
แปดล้านซองไอ้สัตว์
ศิลปินดารานะมึงนึกถึงใครวะที่มึงชอบ
ธัญญาไง ถ้ามึงถามไงอ๋อมึงชอบอิงถามกูชอบ
ไม่ไม่ไม่นี่เทปอะไรเนี่ย
หลายๆคนก็รู้ว่ามาเฟียไม่ใช่กูนะมาเฟียคือพีค
มาเฟียคือมึง
กูมาเฟียตรงไหนคือมามา
มึงมาเฟียตรงไหน
มาเฟียคือพีค
มึงไม่มาเฟียตรงไหนก่อนมึงอย่าเพิ่ง
ไอ้สัตว์
เมื่อก่อนกูจำได้เลยสอบเทียบแม่งมีโรงเรียนอื่นเข้ามาสอบแล้วก็มึงหมั่นไส้ใครไม่รู้แล้วเขาขับรถออกไปแล้วพวกมึงก็ขับรถตามกันออกไปแล้วกูก็ขับตามออกไปเฮียเปิดกระจกมึงล็อกหน้ามึงล็อกหน้าคนมึงล็อกข้างถนน
มันไม่มาเฟียสมัยเขาเรียกนักเลง
เฟีย อ่า
นักเลงไม่ใช่นักเลงดีกว่า
นักเลง เฮ้ยมึงมีลูกคนเดียวใช่ป่ะ
ไอ้สัตว์มึงถามเฮียอะไรของมึง
ไม่เผื่อใครไม่รู้ไง
อะไรของมึงเขารู้ทั้งประเทศไอ้เฮีย
มึงอย่าอึ้งดิเฮียมึงอึ้งแล้วแม่งเนี่ยโอเคไม่พูดดีกว่าเฮียเลย
ไอ้เฮียสายตาไม่เฮีย
เป็นสมัยก่อนแล้วกูกวนตีนมึงขนาดนี้กูคงโดนมึงกระทืบไปแล้วล่ะ
ใช่นี่กูกระดิกตีนอยู่ตอนนี้
ขอโทษครับพี่
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้อง
อยู่นี่
พาสปอร์ตกระเป๋าอยู่ ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
พอ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะครับ เพราะใช้บริการเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ครับรายการคนละเป็กวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้า อี พี ต่อไปนี้นะครับก็อยากมาเป็นสะพานบุญนะครับเรื่องวัดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นการสร้างเมรุนะครับที่วัดแม่แรมปัจจุบันนี้ชาวบ้านแถวนั้นก็ยังคงใช้วิธีการเผาศพแบบดั้งเดิมอยู่นะครับเขายังเผาแบบเชิงตะกอนอยู่นะครับแล้วก็เราก็ได้รับรู้มาว่าความต้องการของเขาคือการอยากได้เมรุที่มาไว้เผาศพสำหรับคนในชุมชนนั้นเราอยากจะเป็นสะพานบุญให้แฟนๆคนละเป็กคนละนิดคนละหน่อยคนละเล็กคนละน้อยเหมือนเดิมนะครับประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทที่จะสร้างร่วมสร้างให้เขาสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งบุญที่เราน่าจะร่วมกันเป็นพลังให้พวกเขาได้มีสิ่งสิ่งที่เขาต้องการนะครับคือเมรุเผาศพโอนเข้าในบัญชีวัดได้เลยนะครับหรือว่า คิว อาร์ Code นี้เข้าวัดโดยตรงเพื่อสร้างเมรุอันนี้นะครับเราก็อยากเป็นสะพานบุญให้ชาวแม่แรมนะครับได้มีเมรุหรือเมรุที่เผาศพชาวบ้านในละแวกนั้นหรือชุมชนนั้นเกิดขึ้นให้ได้ฝากแฟนๆของเราเป็กด้วยครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดยอดฮิตที่มีแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกขับรถมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็มาเที่ยวได้อย่างสบายๆเหมือนกับสถานที่ที่พี่เป็กจะพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทยกับเส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะครับก็มักจะนิยมเดินทางมาเพื่อสัมผัสความสวยงามของสถาปัตยกรรมในอดีตแล้วก็ถ่ายภาพคู่กับสะพานเหล็กสีดำแห่งนี้ที่แต่เดิมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสัญจรเส้นทางรถไฟสายไทยพม่าซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางรถไฟที่ถูกเรียกว่าเป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองตัวสะพานนะครับเป็นโครงเหล็กสีดำขนาดใหญ่ครึ่งวงกลมสลับโครงสร้างถักพาดผ่านแม่น้ำแควใหญ่และสำหรับที่นี่นะครับที่ถูกเรียกว่าเป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะก็เพราะว่าการสร้างทางรถไฟสายนี้เต็มไปด้วยความยากลำบากด้วยความทารุณของสงครามทำให้เชลยศึกจำนวนหลายหมื่นคนต้องจบชีวิตลงณที่แห่งนี้ครับปัจจุบันที่นี่ก็ยังมีรถไฟวิ่งผ่านจริงทุกวันครับโดยเฉพาะช่วงเวลาที่มีรถไฟวิ่งผ่านนะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับที่จะได้เก็บ moment ความประทับใจเป็น moment สุดคลาสสิกที่จะได้จับภาพความสวยงามกลับกันไปแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับจากสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเดินทางตามทางรถไฟสายประวัติศาสตร์มานะครับก็จะได้พบกับอีกหนึ่งมุมไฮไลท์ที่ห้ามพลาดครับที่ช่องเขาขาดหรือช่องไฟนรกแห่งนี้ครับที่นี่นะครับเกิดจากที่ในบริเวณเดิมเป็นช่วงเส้นทางรถไฟที่ถูกตัดผ่านภูเขาครับกลายเป็นหน้าผาสูงชันเหมือนภูเขาถูกแหวกออกจากกันครับเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์สายเที่ยวธรรมชาติจะต้องตกหลุมรักกับเส้นทางสายนี้แน่นอนครับ เที่ยวทางรถไฟสายประวัติศาสตร์กันไปแล้วนะครับก่อนกลับพี่เป๊กขอแวะพาทุกคนไปเติมพลังบุญกันต่อครับกับแลนด์มาร์คสายมูของจังหวัดกาญจนบุรีกับวัดเมตตาธรรมโพธิญาณวัดมหายานจีนนิกายที่แค่เข้ามานะครับก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศของความสงบร่มรื่นด้วยความที่วัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในวงล้อมของหุบเขาธรรมชาติและที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือสถาปัตยกรรมของที่แห่งนี้ครับเขาสร้างมาจากไม้ทั้งหลังมีการแกะสลักลงสีด้วยลวดลายแบบสถาปัตยกรรมจีนที่สวยงามมากๆครับเข้ามาข้างในนะครับทุกคนก็จะได้พบกับเจ้าแม่กวนอิมพันกรนะครับหรือเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือสี่ทิศองค์ใหญ่อลังการมากๆครับด้วยความสูงถึง สิบสอง เมตรที่แกะสลักมาจากไม้นะครับรวมถึงเสาไม้ขนาดใหญ่ที่แกะสลักเป็นลวดลายมังกรพันรอบเสาอย่างสวยงามแล้วก็ยังมีเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆอีกกว่า หนึ่งร้อย ปางให้เราได้กราบไหว้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมองไปที่มุมไหนก็สัมผัสได้ถึงความงดงามแล้วก็งานฝีมือที่มีความประณีตมากๆครับและอีกหนึ่ง signature นะครับที่นอกจากจะมาเพื่อสักการะแล้ว เรายังได้เพลิดเพลินกับการชมศิลปะที่งดงาม และยิ่งใหญ่แบบที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้ง่ายๆเลยทีเดียวครับ และสำหรับใครสายมูที่มาแล้วนะครับ อยากเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตที่นี่นะครับเขามีจุดขอพรสะเดาะเคราะห์และก็แก้ปีชง ซึ่งเป็นพิธีเสริมสิริมงคลยอดฮิตของวัดนี้เขาเลยทีเดียวครับ เพราะที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้มากๆครับ บริเวณรอบๆวัดนะครับด้วยความที่ตั้งอยู่กลางภูเขาที่รายล้อมด้วยทัศนียภาพเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่เดินทางทริปจริงจังเสร็จแล้ว อยากหาที่นั่งพักสายตา แต่ได้ชมวิวธรรมชาติของจังหวัดกาญจนบุรีต่อ ที่นี่พี่เป๊กขอบอกว่าเป็นทางเลือกที่ถูกใจทั้งสายมู สายเที่ยว แบบเราชาวคนละเป็กอย่างแน่นอนครับ และสำหรับใครที่ชอบขับรถเดินทางนะครับพี่เป๊กฝากบอกมาว่าประกันภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีนะครับเพื่อความอุ่นใจตลอดการเดินทางครับพี่เป๊กแนะนำประกันภัยรถยนต์ทิปพรีเมียมจากทิพยประกันภัยครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด ไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนครับเขาครอบคลุมดูแลทั้งหมด และก็ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมซื้อง่ายมากๆครับที่ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ครับ
ไอ้ห่าด่ากันเหมือนไอ้เต่าเลยนะ
เชื่อป่าวว่าพี่เต๋าเนี่ยเมียแกเนี่ยพี่ยุ้ยเนี่ยนะโลกโคตรกลมเลยเมื่อก่อนพ่อไม่มีตังค์อยากไปเที่ยวต่างประเทศ
พ่อมึงเหรอ
ใช่พ่อก็เลยไปเป็นไกด์กับเฮียเม้งคือ
พ่อยุ้ย
พ่อของ
เลอ
เฮียโลกกลมชิบเพง
มึงเอามาม่าไปให้เขาบ้างมั้ยเนี่ย
ให้แต่ตอนนี้พี่เต๋ากินยี่ห้ออื่นไปแล้ว ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เส้นทอดใช่ไหม
เส้นทอดครับไม่ราดซุป
อืมไม่น่าซุป
อืม
แปลว่าอะไรวะ
ถ้าเกิดบอกมาม่าต้มยำกุ้งมาม่าหมูสับเนี่ยมันผ่านราดซุปไก่ทำให้เส้นมันมีรสชาติกินกรอบๆได้แต่เนี่ยถ้าเกิดมึงกินไปเนี่ยแม่งจะจืดๆมึงไปโรงงานกูได้มึงไม่เคยไปเนี่ย
ไป
ไปดิไปเชียงใหม่ปะ
ทำไมต้องเชียงใหม่วะ
อ่ะกูมีโรงงานอยู่ลำพูนไงเมื่อเนี่ยผมพูดเชียงใหม่มึงยิ้มเนี่ยมึงมีอะไรกับเชียงใหม่
มึงยิ้มอย่างนั้นไม่มีไม่มีสัตว์พูดอย่างนั้นยิ้มอย่างนั้นนะเฮ้ยอันนี้มันซองเท่าสมัยเรากินเด็กๆใช่ไหม
ใช่ครับหกสิบอันนี้ห้าสิบห้าครับโอเคแปดสิบห้ากรัม
ทำไมต้องต่างกันด้วยเพชร
คือตัวนี้เป็นซองฟอยล์ซองแรกในเมืองไทยที่เป็น โอ พี พี Metalize มันจะเงาๆหน่อย
โอ พี พี เออ
ของมึงก็ โอ พี พี Metalize เพียงแต่ว่ามึงลงด้านกับ
มึงมึงขายเดือนทั่วโลกเนี่ยรสชาติไหนดี
กูไม่กล้าพูดจริงๆว่าอ่ะถ้าเกิดทั่วโลกก็ต้องต้มยำกุ้งอ่ะกูแทงไปเลย
เดือนหนึ่งกี่ล้านซองอะ
โรงงานผลิต วันละประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านยูนิตซองซองแล้วก็ขายทั่วโลกขายประเทศไทยประเทศไทยขายประมาณ
ทั่ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ยี่สิบ นิดๆส่งออก
วันหนึ่งเท่าไหร่นะ
ประมาณแปดล้าน
แปดล้านซองไอ้สัตว์มาเฟียกูยังไงวะเนี่ย
ตอนแรกเลย Oriental Kitchen มีสามรส Hot and Spicy ซองสีแดงแบบน้ำรสชาติที่สองสมัยก่อนเป็นซองสีเหลืองจริงๆมันชื่อกิมจิยี่สิบปีที่แล้วอ่ะคนไทยแม่งไม่กินกิมจิก็เลยต้องใช้คำว่า Korean Spicy
อืม
กับอีกรสชาติหนึ่งอ่ะคือหมี่โกแรงอ่ะ
มันแปลว่าอะไรวะมันมีคำแปล
มันอ่ะมันก็เหมือนต้มยำกุ้งอ่ะ
อ๋อ
อ่ะมันเป็นประเภทอาหารเหมือนอ่ะต้มปลาคังเนี่ย มันจะเป็นชื่อรสชาติแล้วเมื่อก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะคนไทยแม่งไม่กินบะหมี่แห้งเว้ยแล้วโกแรงก็เลยเลิกเออต้มน้ำมีน้ำอย่างเดียว
ต้องเป็นน้ำอย่างเดียว
ทำไมมีรสปลาคังวะ
มึงนี่ไอ้เหี้ยมึง
ก็มึงก็มึงใช้ช้อนเดียวกัน
อร่อยอร่อย
เส้นน่าจะหก
ทอดใช่ไหม
ทอดครับมามาเฟียเส้นอบครับข้อดีของเส้นอบหนึ่งไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะไม่มีน้ำมัน
ฟังไว้นะครับอันนี้คือเส้นมาเฟีย
อ่าแต่ที่มันกำลังจะกินอ่ะเป็นเส้นโอเค
อืม
ปั๊บ ซูได้น่ารับประทานมาก
อร่อยอร่อย
อ่า
แต่จริงๆมันก็ไม่ต่างกันนะ
มันไม่ต่างมันลื่นกว่ามันไม่เหมือนกันคือมันทอดไม่ราดซุป
อืมทอดไม่ราดซุปเนี่ยมึงอธิบายด้วยคือเวลาที่มึงผลิตเนี่ยเอาไปทอดเสร็จแล้วเอามาราดน้ำซุป
ไม่
ให้มันมีรสชาติหรืออะไร
ต้องบอกว่าแป้งถูกผสมนวดออกมาผ่านลูกรีดตัวแปดตัวแล้วแต่แล้วก็ตัดเป็นเส้นพอตัดเป็นเส้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดให้มันเป็นก้อนตามน้ำหนักที่เขากำหนดแล้วก็ผ่านน้ำซุปไอ้น้ำซุปตรงนี้นี่แหละที่ทำให้เส้นมีรสชาติมาม่าทุกตัว
อ๋อคือเราขยำขยำแดกเข้าไปนี่มีรสชาตินี่คือผ่านซุป
ใช่ซุปไก่แล้วพอผ่านซุปเสร็จปุ๊บค่อยลงไป steam แล้วค่อยทอดแต่สำหรับเส้นของพี่เนี่ยก็คือนวดเสร็จปุ๊บตัดเป็นเส้นแล้วเข้าตัว air dry เลยเพื่อทำให้เส้นมันสุกแล้วก็สามารถให้คืนตัวได้หลังจากโดนน้ำร้อนอะเส้นของพี่เขาไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ
ไม่มีคอเลสเตอรอลเลย
ใช่เส้นเพราะเส้นไม่ผ่านน้ำมันเลยไง
นี่เห็นไหมครับนี่เจ้าของมาม่ามาบอกเองนะว่าเส้นมาเฟียนี่สุขภาพดี
อร่อยดิแดกไม่เลิกเลย เอากระดาษให้แม่งหน่อยดิเหี้ยซูดเลอะปาก
อร่อยนะเนี่ย
อร่อยสิครับ
เส้นอบของเรามันทำไมถึงแบบชงไม่ได้
คือจะบอกว่าญี่ปุ่นอ่ะจริงๆ original อ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะ
ต้องต้ม
ถ้าต้ม เส้นจะนิ่มกว่าเส้นจะอร่อยกว่าแล้ว original ของตัวเส้นอบเนี่ยราเมงเนี่ยมันต้องต้มเว้ยมันเคยมีคนบอกว่าเฮ้ยคนไทยแม่งไม่ชอบต้มต้องชงน้ำอย่างเดียว
จริงๆอยากให้คิดแบบนั้นนะ คือการการกินบะหมี่กึ่งเนี่ยโอเคละเร็วๆง่ายๆไม่แพงมากกินเพื่ออยู่ท้องก็
ก็แบบ
ก็โอเคนึงแต่ถ้าเราอยู่บ้านแล้วเราจะทำเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามันก็เหมือนข้าวต้องเอาไปผัดกินข้าวเปล่าก็ไม่ได้ใส่นู่นใส่นี่นิดหน่อยเหมือนกับบะหมี่กึ่งเหมือนกันนะจริงๆอยากให้เปลี่ยนความคิดคนนิดหน่อยคือกูถามว่า
อืม เป็น
พันเป็นผู้บริหารของไทยเพรซิเดนต์มึงนี่ไปดูแลอยู่ที่
ใช่ผมเป็น กูเป็นพนักงานคนหนึ่งในสหพัฒน์
เรื่องพี
การตลาด
อาร์และตลาดของมาม่า
อ่าฮะ ใช่ครับ
ชีวิตส่วนตัวเป็นไงวะ
ชีวิตกูแม่งมองเห็นพ่อตอนเด็กๆนะว่าแบบทำไมพ่อยุ่งจังวะแม่งไม่มีเวลาให้เราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยากให้ลูกเรารู้สึกแบบนี้แต่เพิ่นตอนนี้ลูกกูเรียนอยู่เมืองนอกก็สบายๆหน่อยกูทำงานอาทิตย์ละห้าวันปกติอาจารย์ถึงศุกร์เข้าออฟฟิศก็ตื่นเช้ามาก็ตื่นมาวิ่ง
ลูกมึงอายุเท่าไหร่นะ
ลูกกูปีนี้ยี่สิบเอ็ดเราอายุพอๆกันเนาะถ้าเกิดพูดถึงศิลปินดารานะมึงนึกถึงใครวะที่มึงชอบ
ธัญญาไง มึงถามโง่ๆไอ้ควายกูตอบชัดๆเอง
ก็เมื่อกี้กูสมมุติมึงแล้วไงว่าสมมติภรรยาไม่อยู่
ถ้ามึงถามไว้อ๋อมึงชอบอิงถามกูชอบ
กูไม่ไม่ไม่อิงอะเด็กอ่ะถ้าเกิดแบบตอนเด็กๆเรานึกถึงแบบดารา ที่แบบอ่ะแต่มึงอะใกล้สมัยก่อนมึงใกล้ดารากว่ากูเยอะ
ก็ก็ธัญญาไง
ก็กูก็ไม่ได้ว่าอะไรไงกูแม่งแบบนั่งคิดอย่างกูเงี้ย
แล้วมึงชอบใครอ่ะ
มีคนถามกูเว้ยว่ากูชอบใคร กูนึกไม่ออกว่ากูชอบใครเว้ยแต่วันนั้นอ่ะเออกูเจอ เอ เอ็กซ์ วาย แซด
กูเคยชอบไง
เอาเคยชอบเหรอ เราจะรัก
การจะรัก
เออคือตอนเนี้ยกูไปเจอเขาเขาเป็นผู้บริหารอยู่บิ๊กซี
ตอนนี้เหรอ
เออก็ก็เจอ
เพราะเพราะเพราะเพลงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เพลงนั้นอะตั้งแต่ตั้งแต่เราประถมถูกป่ะเราแม่ง เอ็กซ์ วาย แซด แม่งแบบเชี่ยอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแม่งมาเจอตอนโตว่าแบบผู้บริหารบิ๊กซีแล้วก็มานั่งคุยกันมึงเชื่อไหมเวลากูนั่งประชุมอ่ะกูหลับตาอ่ะหลับตาแม่งนึกถึงสมัยก่อนถูกป่ะ
อืม อะไรของมึงเนี่ย
ก็เอาก็เสียงเขาแม่งเหมือนเมื่อก่อนเลยทุกคนก็จำไม่ได้เพราะเขาใช้ชื่อจริงอ่ะแล้วน้องๆในห้องแบบรุ่นรุ่นเดียวกับกูเงี้ยใช่เชื่อกู
ก็จะรักขึ้นหน่อยนะเพลงเนี้ย
กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเขาชื่อจริงอะไรนามสกุลอะไรใช่ป่ะเวลาแบบมาก็แนะนำปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบพอฟังเสียงแบบ
เออ
ใช่ล่ะ
เวลาเขาพูดที่แค่นั้นน่ะเหรอ
เออเสียงเหมือนเดิมเลย
จริงเหรอวะ
เออวันนั้นเจอใครกะอ้อมพิยดาอย่างเงี้ย
เนี่ย
ทอฝันกับมาวินเลยมึงถูกป่ะ
สมัยก่อนกูชอบอ้อม
เอาเหรออ้อมรู้ป่ะ
รู้
เอาเหรอให้โทรบอกว่า
กูน้องไอ้เหี้ยเนี่ยอาร์ตดาวไอ้เหี้ย คนพวกเนี้ยที่เพชรพูดมาเนี่ยมันเป็น
legend ยุค
ยุคเราจริงๆนะ
เออ
อ้อมเอ
เออ
อ้อมอีกอะสุนิสาอะไรพวกเนี้ยนะมันเป็นเพลงที่เราฟังแล้วก็
เออ ใช่ อย่างแบบตอนนี้มันก็แบบโลกมันก็กลมๆอะอย่างแบบภรรยาพี่มอสเกมอ่าเจอเกมครั้งแรกตอนกูไปอยู่โฟมีตอนอยู่แกมมี่อย่างเงี้ย
เกม มึงนี่รู้สึกเกี่ยวข้องนะเต๋ายุ้ยก็เป็น
เออกูกูก็งงๆอยู่เนี่ย
พ่อพระ
เออพ่อพ่อของยุ้ยก็ทำทัวร์พ่อกูก็เออ
เขาทำทัวร์ อืมแล้วมึงก็ไปทำอะไรกับอากูตอนนั้นนะ
คือจริงๆคุณไพบูลย์เนี่ยขออภัยที่เอ่ยนาม
ไอ้สัตว์มึงก็ชัดเจนเลย
แกมมี่จะมีไหนกะคือคุณไพบูลย์เคยทำอยู่ที่ Far East Far East เป็นบริษัทเอเจนซี่ในในเครือสหพัฒน์แกทำกับพี่เล็กบุษบาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยตอนที่มาม่าตั้งแต่ก่อนที่แกจะมาก่อตั้งแกมมี่กับ
อืม ก่อนแกมมี่ พ่อเต๋อพ่อเต๋อ
พ่อเต๋อแกเป็นกลุ่มครีเอทีฟอยู่ที่ Far East แล้วก็
อ๋อเป็นกลุ่มที่คิดชื่อป่ะ
ใช่เป็นกลุ่มที่คิดชื่อกลุ่มกลุ่มแก๊งแกนั้นอ่ะแกก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยบะหมี่กึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นสินค้ากลุ่มหนึ่งที่น่าจะมีอนาคตก็เหมือนกับที่มึงคิดว่ามึงอยากทำบะหมี่มาเฟียเขาโทรหาพ่อแล้วตอนนู้นเนี่ยตั้งบริษัทขึ้นมาชื่อ Four People Food
เป็นบะหมี่กึ่งยี่ห้อใหม่
ยี่ห้อใหม่ตั้งบริษัทร่วมทุนกัน
ที่มาม่าเคยทำเพราะมาม่าไม่เคยทำบะหมี่กึ่งให้ใคร
ยี่ห้ออื่นใช่ตอนนั้นก็คือเป็นบริษัทที่เปิดร่วมทุนกันเปิดบริษัทชื่อ Four People Food แล้วก็แบรนด์วันนั้นน่ะชื่อ โฟ มี
อืมจำได้
อ่าแล้วกูเนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มสหพัฒน์ที่ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเข้าไปทำงานอยู่บริษัท Four People Food
ในหน้าที่
ทำทุกอย่างอ่ะเริ่มโปรเจกต์ด้วยกันเราก็ไม่ได้ว่าอะไรใครเราเองอ่ะไม่เคยขออนุญาตหรือไม่เคยออกสินค้าราคาสามสิบเก้าบาทมาม่าทำ research แล้วข้อหนึ่งที่เราได้มาก็คือว่าแบรนด์นี้ขายแพงไม่ได้ perception ของลูกค้าบอกว่ามาม่าขายแพงไม่ได้แล้วเราก็
มึงถาม ChatGPT อีกปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยสมัยก่อน ChatGPT ยังไม่เกิดเลยสัตว์ณวันนี้กูว่าสิบห้าบาทก็โอเคล่ะ
มันเป็น สินค้าที่แบบว่าผู้บริโภคแมสอะ
คนไทยแมสอืม
คนไทยแล้วก็กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินในสมัยก่อนใช่ไหม
อืม
หลายๆคนก็รู้ว่ามาเฟียไม่ใช่กูนะพริก
กูเพิ่งรู้เนี่ย ว่ามาเฟียคือพริกกูเข้าใจว่ามึง
มึงรู้ไหม มาเฟียคือพริก
มาเฟียคือมึง
กูมาเฟียตรงไหนคือมามา
มึงมาเฟียตรงไหน
มาเฟียคือพริก
มึงไม่มาเฟียตรงไหนก่อนมึงอย่าเพิ่ง
ไอ้สัตว์
เมื่อก่อนกูจำได้เลยสอบเทียบประสานมิตรแม่งมีโรงเรียนอื่นเข้ามาสอบแล้วก็มึงหมั่นไส้ใครไม่รู้แล้วเขาขับรถออกไปแล้วพวกมึงก็ขับรถตามกันออกไปแล้วกูก็ขับตามออกไปแล้วเมื่อก่อนมือถือแม่งก็ไม่มีเฮียเปิดกระจกมึงล็อกหน้ามึงล็อกหน้าคนมึงล็อกข้างจะล็อกกันอย่างเงี้ยอะไรแม่งบนถนน
มันไม่มาเฟียสมัยก่อนมันก็
นั่นไม่ใช่มาเฟีย
เขาเรียกนักเลง
อ่า
นักเลงไม่ใช่นักเลงดีกว่า
นักเลง
ผู้ชายทั่วไปแหละ
ดูแย่กว่ามาเฟียเออผู้ชายทั่วไป
แต่กูจะบอกว่ามาเฟียมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นมาเฟียมันคือพริกสามชนิดมึงรู้ไหมเนี่ย
กูเพิ่งรู้อ่ะ
พริกที่มีกลิ่นหอมพริกที่มีสีสวยพริกที่มีความเผ็ดมากมารวมกันเป็นมาเฟียของพริกไม่ใช่สัญชัยเป็นมาเฟียไอ้สัส
อ่า
เข้าใจป่ะ
มึงเคยบอกที่ไหนยังเนี่ย
บอกเยอะแต่ว่าไม่ได้บอกซีเรียสแบบนี้
ที่มาที่ไปของเขามาเฟียมันมาจากพริกสามชนิดที่มันประกอบกันแล้วแบบแม่งเป็นเหมือนแบบคิงเออเออเออคิงของพริก
มาเฟียของพริกคิงของพริกอ่ะ ความเผ็ดความหอมสีสวย
อืม
มันก็เลยเป็นมาเฟีย
อ่า
ประกอบกับกูเป็นเจ้าของมันก็เลยผสมผสานกันเป็นบะหมี่มาเฟียไปเลย
ครับเพิ่งทราบครับขอบคุณมากครับกลับมาเรื่องไลฟ์สไตล์ครับพี่
เข้าใจไหมครับ อ๋อครับครับ
พี่แม่งพาไปแบรนด์อยู่เรื่อยเลยเฮียสะสมอ่ะก็รถก็อย่าเรียกว่าสะสมเลยเรียกว่าแบบเป็น passion อะไรเงี้ยเคยคิดว่าอยากได้นาฬิกาก็ซื้อมาแล้วก็แม่งก็ไม่ใส่ก็ใส่เฮียเนี่ย
อืมเหมือนกันเลย
เออไอที่มีอยู่ก็เก็บอยู่ในตู้ปืน ก็เก็บอยู่ในตู้ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าอยากเจอเพื่อนแต่ว่าเป็นคนไม่ดื่มใช่ป่ะพี่ก็ดื่มก็อยู่ที่ว่ามันจะ match กันตรงไหนอะไรยังไงก็ผมก็เมาดิบได้ไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ก็พอลงมาทำ marketing จริงๆหนักๆอ่ะก็เหมือนประมาณว่ามีเวลาก็จะไปเจอพวกพี่ๆที่เป็น influ
มึงก็ฝากบะหมี่มาเฟียเขารีวิวบ้างดิเฮีย
มึงโทรไปอ่ะไม่มีใครไม่รีวิวให้มึงหรอกอย่างวันนั้นมึงโทรไปหาแจ็คแฟนฉันเนี่ย
ไอ้แจ็คมันน้องกูไหม
เขาโทรมาหาว่ามาม่าจะว่าอะไรหรือเปล่าครับถ้าเกิดเนี่ยพี่เป๊กโทรมาบอกให้รีวิวหมี่มาเฟียผมมึงก็ทำไปเถอะกูไม่ได้ว่าอะไรกูผลิตให้เขาอยู่เพราะว่ากูก็กับแจ็คก็มีโปรเจกต์กันอยู่อะไรเงี้ย
ผู้บริหารมาม่าหรือว่าเครือสหพัฒน์ก็ตามใช้ชีวิตดูภาษามันพูดดิมันบ้านเพราะฉะนั้นน่ะ มึงเข้าใจไหมเพื่อนก็คือเพื่อน
ใช่ครับพี่
กูจะทำอะไรมึงก็อย่าห้าม
กูเคยห้ามอะไรมึง
มึงห้ามกูตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยไอสัตว์มาเฟียเนี่ย
กูไม่ได้ห้ามไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูห้ามกูไม่มันไม่ออกมาอย่างนี้หรอก
กูดื้อไงมึงเลยต้องยอม
นี่เทปอะไรเนี่ย
ผมก็หวังให้ลูกผมเดบิวต์ขึ้นมาแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของมาม่านะครับโอเคก็ได้มาเฟียก็ได้
โอเคมันก็
มาม่าก็ได้
โอเคก็ต้องแยกกับอิงนิดนึงเนาะ
มึงอะไรก็อิงไอ้เฮียนี่ให้กูเข้าเรื่องอีกแล้ว
ก็ โอเคลูกกูอ่าอนาคตลูกมึงกะว่าอยู่ในวงการบันเทิงเลยเหรอ
เขาคิดอย่างนั้นมั้ง
แล้ว
ไม่ไม่ใช่เขาคิดอย่างนั้นคือเขาไปทางนั้นแล้วมั้ง
แล้วถ้าเกิดมหาลัยอ่ะอ่ะจบประสานมิตรแล้วลูกมึงจะไปถามยังนี่แม่งมห้าแล้วนะเว้ย
เขาก็มีความตั้งใจเขาที่เขาอยากจะอยู่มหาลัยนี้เรียนแบบนี้แต่คงไม่ส่งไปเมืองนอกหรอก
อืมอืม ทำไมวะเขาไม่อยากไปหรือมึงไม่อยากให้เขาไป
เขาก็ไม่อยากไปด้วยกูก็ไม่เห็นความสำคัญของต่างประเทศแล้วเพราะว่าสมัยเราไปเพราะว่าภาษาถูกป่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ในเมืองไทยภาษาแม่งดีกว่าเราอีกนะ
ตอนนี้มันไม่ต้องแล้วไง ใช่ป่ะ เฮ้ยมึงมีลูกคนเดียวใช่ป่ะ
เอาไอ้สัตว์มึงถามเหี้ยอะไรของมึง
ไม่เผื่อใครไม่รู้ไง
อะไรของมึงเขารู้ทั้งประเทศไอ้เหี้ย
มึงอ่ะมึงถามว่ามึงแพทมึงลูกคนเดียวหรือเปล่ากูก็ถามมึงก่อนมึงลูกคนเดียวใช่เปล่า
ใช่ครับ
มีลูกคนเดียว
คนเดียว
มึงอย่าอึ้งดิเฮียมึงอึ้งแล้วแม่งเนี่ยดูอึกอักอึกอักผิดสังเกตไอ้เฮียมึงก็ตอบลูกคนเดียวจบ
ลูกคนเดียว
อ่ากูก็ลูกคนเดียวลูกสาวเหมือนกัน
ก็นี่ไงเราหัวอกเดียวกัน
ใช่โอเคไม่พูดดีกว่าเฮียเลย
ไอ้เหี้ยสายตาไม่เหี้ย มึงกลับไปบริหารมาม่าไประยะไอ้เหี้ยอย่าคุยกูเยอะเลยเดี๋ยวมากไปกว่านี้
กูว่าไปไปมาๆกูว่ากูว่ากูเริ่มสนิทมึงเนี่ยแหละตอนโตเนี่ยแหละ <laughs> ทำไมเราไม่คุยตั้งแต่ตอนเด็กๆวะเฮียมึงแม่งน่ากลัว มึงยังพูดอยู่เลยถ้าเกิดตอนเป็นสมัยก่อนแล้วกูกวนตีนมึงขนาดนี้กูคงโดนมึงกระทืบไปแล้วล่ะ
ใช่นี่กูก็ดิกตีนอยู่ตอนเนี้ย
ขอโทษครับพี่
นี่ก็เพื่อนสนิทคนหนึ่งเลยที่เป็น ผู้บริหารมาม่าในเครือสหพัฒน์ถูกไหม
ยินดีที่ได้ทำธุรกิจกับเพื่อนครับ
ขอให้เพื่อนสนับสนุนเพื่อนไปเรื่อยๆนะ
ยินดีครับพี่
ถ้ามึงไม่สนับสนุนกูมึงก็โดนกระทืบไอ้สัตว์
นั่นไงมันเป็นพริกไม่ใช่มัน
เอามาเฟียไปกระทืบคนอื่นดีกว่า
เราอยากกระทืบเลยครับเราอยู่กันอย่าง
สันติ
สันติสุขพรหมสิริกันดีกว่าอ่ะมึงไม่เล่นมุกกับกูอีกแล้ว
นามสกุลใครไอ้สัตว์กูไม่รู้
ก็สันติสุขไง
อ๋อเขาพรหมสิริเหรองั้นโอ้โหกูนึกว่าสุขพัฒน์
นั่นจินตลา
อ๋อไอ้สัตว์
เข้ามาบ้านมึงก็เปิดเพลงซะชอบเลยเฮียยุคเลย
<laughs> ถ้ามึงไม่สนับสนุนมาเฟียนะ
กูสนับสนุนมึงตลอดแหละ
เออโอเค
มึงรู้จักยี่ห้อลูสกีป่ะ
กูซื้อไปบริให้ทหารชายแดนสามจังหวัดบ่อยมึงก็มึงส่งนี่
ใช่กูขายกูผลิต
เออ มึงมีความคิดป่าวะ
ว่า
เอาโจ๊กมาใส่กับ
บะหมี่
บะหมี่
มีกูถึงออก
มึงอย่านะ
แน่กูออกไปแล้ว
อ้าวไอสัตว์
กูออกโจ๊กมานานแล้วแต่คราวนี้กูออกโจ๊กมาม่ารสมาม่าต้มยำกุ้งกับโจ๊กมาม่ารสมาม่าหมูสับแล้ว packaging โจ๊กอ่ะแม่งคือ packaging อันนี้เลยเว้ย
ไม่เป็นเส้นผสมกับข้าวเหรอ
ไม่มียังไม่ได้ทำเพราะว่าถ้าเกิด
มึงอย่าทำนะมาเฟียจะทำ
เอาเลยมึงกูยกให้มึง
เฮ้ยมึงก็โจ๊กก็ผสมก็ทุบเส้นเข้าไป
แพ็คไม่ packaging แม่งไม่ได้มันผสมใส่เข้าไปไม่ได้เว้ยเพราะว่า
ทำไมวะ
มันมีความชื้น แล้วแม่งเหม็นหืน
ทำสองฟอยล์ได้ไหม
มันยัดลงไปไม่ได้
มึงอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
มึงลองไปดูโรงงานกูก่อนไอ้เหี้ยจริงๆโรงงานแม่ง fully automatic แล้วแม่งเร็วสัตว์
มึงตั้งโรงงานใหม่กับกูไหมคนละครึ่งไอ้สัตว์เอาแบบมึง
วันอังคารคุยกัน
เออโอเคไอ้สัตว์วะ
<laughs>
เพชรเพชรเพชร
ครับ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 
กูขอร้องอะไรอย่างได้ป่ะ
ครับผมใช้แอป ไมโม อยู่
กำลังจะพูด
กูจะบอกว่าแอป ไมโม เนี่ยแม่งถอนโอนจ่ายง่ายในแอปเดียวของธนาคารออมสินใช่ป่ะกูอะมี
เวลา มีป่ะ
มี
เฮียเวลาเขาซื้อมาม่าลดให้ห้าสิบตังค์ได้ไหม
แป๊บนึงนะเมื่อกี้มึงยังบอกว่ากำไรหลักสลึงอยู่เลยเฮียกูอะมีแอป ไมโม เอาตรงนะฝากบอกผู้บริหารด้วยว่า
ไหนโชว์โชว์
สลากกูไม่เคยถูก
ผู้บริหารมาม่ามีไมโม่ไมโม่เนี่ยต้อง
ซื้อจริง เนี่ย
โอ้โห
กูไม่ใช่เจ้าของไอ้เหี้ย
หวังด้วยทางลัดเลยสัตว์มาม่าไม่พอนะ
กูก็รับเงินเดือนเขาอยู่เออใช่ป่ะก็อยากจะได้แบบเผื่อซื้อรถใหม่บ้าง
คิดเหมือนกูเลย ขอเท่าหน่อยก็ดีนะ
เออกรุณางวดหน้าขอถูกหน่อยนะครับ
ฮัลโหล พี่พี่พี่เต๋ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยสรุปถูก
ออมสินเขาก็ดูแลรากหญ้านะเช่นเดียวกับมึงไม่ทำอะไรกิจกรรมร่วมอะไรกับเขาวะ
เอาจริงมาคุยกันได้ทุกคนน่ะพร้อมคุย
ผ่านผ่านกูนะ
อ่ะได้ครับพี่ใช่จริงๆมึงซื้อมาเฟียซื้อมาม่าเนี่ยมึงใช้แอปออมสินจ่ายได้เลยนะเว้ย
ได้รถปะวะ
อ่ะมาเฟียลดห้าบาทเลย
พูดเป็นเล่น
ผมไม่ต้องลดหรอกไอ้เหี้ยขายตรงนี้แหละขายเถอะอย่าลดราคาเลยไม่ดี
นะก็คือถอนโอนจ่ายง่ายในแอปเดียว
ถูกต้อง
นั่นคือ
แอปไมโมออมสินครับ
ออมสินครับประเทศไทยเนี่ย ส่วนหนึ่งมึงช่วยเขานะ
กูอ่ะอยากให้ทททอ่ะมาร่วมกับมาม่าตรงๆกูก็ยังเคยเป็นวิทยากรให้ทททอยู่ก็จริงๆมาม่าก็พร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุนทททการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ในเรื่องของอะไรวะ
ทุกอย่างอ่ะทุกที่มีมาม่ามาม่าไปทุกที่ท่องเที่ยวก็ต้องมีมาม่า
อืมจริงของมึง
ใช่ป่ะ
ก็มึงจะฝากบอกผู้บริหารก็ดีไหม
เออฝากบอกผู้บริหาร
พี่กลางครับอืม เพชรพะเนียงเวท
เข้าได้
มาม่าครับมาม่าสุขทันทีที่เที่ยวไทย
ล่อเป้าอีกแล้ว
คนละเป็กด้วยนะ
กลับไป ลูกน้องด่าพี่ไปทำอะไรวะ
พังชิบหายหมดทุกอย่าง